ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tide for Fun วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Monster Hunter World กับหลายๆคำตอบที่ผมมีให้เกี่ยวกับเกมนี้เหมาะกับใคร และเล่นได้ไหมในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับผมเองที่เพิ่งได้กลับมาจับคอมและเล่นเกมหลังจากที่ไม่มีโอกาสได้แตะคอมมาเป็นเวลานานมาก และเพิ่งจะมีทุนในการซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องนี้และอุปกรณ์ต่างๆที่นำมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูกัน เขาบอกเลยว่าเกมมันเป็นเกมที่สนุกพอสมควร เอ๊ะ ใช้คำว่าพอสมควรได้บอก ใช้คำว่าสนุกมากเลยก็ได้เหมือนกัน เกมมอนฮันภาคนี้ถือเป็นภาคแรกของแฟรนไชส์ที่ผมได้สัมผัสมันเลย เพราะงั้นไม่มีการอวยใดๆเกิดขึ้นในคลิปนี้แน่นอน เดี๋ยวจะมาเล่าตามความรู้สึกให้ฟังดีกว่าครับทุกคน เกมเป็นเกมที่เราต้องเป็นผู้ล่าตามชื่อเลยครับ ล่ามอนนั่นเอง ซึ่งมอนที่ว่ามาเนี่ยมีหลากหลายมากทั้งแย้ปลาไหลมังกรไดโนเสาร์จิ้งเหลนกิ้งก่าแล้วก็สิงโตไม่ใช่สิงโตเหรอวะเออช่างมันก่อนแล้วกันนะครับซึ่งสิ่งที่เราต้องทำในเกมก็คือการกระทืบ monster แล้วก็นำมันมาทำชุดและอาวุธอีกทีอาวุธที่ว่ามาเนี่ยคือมีหลากหลายรูปแบบมากมีมากถึงสิบสี่ชนิดกันเลยทีเดียวมีทั้งดาบใหญ่ดาบโล่ดาบคู่ค้อนหอกปืนธนูเป็นต้นเอาเป็นว่าเราจะไม่ลงลึกเรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับกลับมากลับเข้าเรื่องกลับเข้าเรื่องเกมนี้เป็นเกมชิวๆครับแค่คุณเดินเข้าไปในป่าเจอมอนแล้วก็ตีตีฟันฟันแล้วก็ทุบจบกลับแคมป์เอาของมาทำชุดก็ถ้ามันง่ายขนาดนั้นนะนะเพราะสิ่งที่คุณจะเจอจริงๆในเกมก็คือโดนกระทืบกระทืบกระแทกพุ่งเข้าใส่งับเข้ามาที่เบ้าหน้าสะบัดหางแถมยังมีการพ่นไฟตามสไตล์ของแต่ละตัวแถมด้วยสถานะที่มีในเกมตามมอนแต่ละตัวทั้งไฟน้ำลมสายฟ้าน้ำแข็งอัมพาตพิษและเลือดออกเออเกมนี้มีแมวด้วยนะทุกคนถ้าคุณรักแมวเป็นทาสแมวแล้วแล้วก็นะคุณจะยิ่งรักเกมนี้ขึ้นไปอีกแถมยังมีฉากทำอาหารของน้องแมวอันสุดแสนจะน่าตื่นตาตื่นใจและถ้าใครยังทนดูจบได้โดยที่ไม่กด skip เนี่ยดูดูดูมันทำแล้วกูเล่นตอนเที่ยงคืนให้ตายเถอะใครจะอดใจไหวไหนวะมาม่าอยู่ไหนแป๊บหามาม่าก่อนแป๊บถ้าถามว่ามันเหมาะกับใครอะเหรอถ้าคุณเป็นคนประเภทที่โดนกระทืบกระทืบกระทืบตายซ้ำตายซากวนไปวนมาแล้วยังรู้สึกว่าแบบฉันต้องชนะฉันต้องกลับมาล้างแค้นมันจะต้องมาเป็นชุดของกูแล้วก็คุณกดซื้อมาได้เลยอ้อลืมบอกไปเกมมันดูดเวลามากเว้ยทุกคนระวังด้วยล่ะรู้ตัวอีกทีคุณอาจจะไปโผล่ที่ยมโลกเลยก็ได้เพราะงั้นเอางี้แล้วกันมันเหมาะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ต้องสงสัยเลยเพราะคุณจะได้เจอความท้าทายหลากหลายประเภทที่ผมเพิ่งจะบอกไปข้างต้นนี่ยังไม่นับความน่ารำคาญของมอนที่คุณจะเจอ โอ้ยโอ้ยอะไรวะ ยังไม่ทันเริ่มเลยเอาเลยเหรอ มาดิไทเก๊กน้อง มาเลย นี่แก๊งปลาหินระเบิดอืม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  นี่ไงเล่า โอ้โหเต็มหน้า เมื่อไหร่เมื่อเมื่อไหร่จะโดนสักทีแม่งกูโดนอีกแล้ว ดื่มยาหนึ่งอึก เนี่ยโอ้โหไม่ชอบท่านี้เลยอ่ะ อืม อืม ตีแขนแล้วกัน อืม ปั่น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  อืม อุ้ยโหแรงจัดใครวะ บิ๊กแบง อ้ำ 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 โบ โบโบ โบสองร้อยสี่สิบเจ็ด บางครั้งระหว่างการต่อสู้อยู่ มันมักจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาแจมระหว่างนั้นอีกทีโอ้แล้วมีตัวเสือกเวแล้ว
สภาคมครับ
โอ้ วุ่นวายจังวะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ทำไม ตัวยุ่งมันเยอะจังเลยวะณตอนนี้ยกให้เลยไอ้หมอนี่ คือตัวที่ผมใช้เวลาตีไปสามสิบห้านาที คุณ ฟังไม่ผิดใช่สามสิบห้านาที โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมพี่เปลี่ยนสีอะเดี๋ยวแป๊บนึงทำทำไมพี่เปลี่ยน หายแล้วพี่จะเปลี่ยนสีพี่จะเปลี่ยนสี อืม นี่ไง ไม่โดนหรอก นี่ ไม่โดนเหมือนกันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยหยุดเดี๋ยวดิ ให้กูเติมยาก่อนไหม คุณเราไม่เว้นช่องไฟเลยอะไรวะแม่ง โอ้โหแม่ง มึงมึงกระทืบกูคนเดียวไม่พอมีระเบิดแถมให้กูด้วยนี่แน่ โอ้โหแม่ง กูตาย กูตายอย่างเงี้ยกูตายโอ้แม่งเลย โอ้ยเรียบร้อยอ่ะ เฮ้ยแมวชุบ ขอบคุณเจ้าเหมียว วุ่นวายชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่สองสามเลยเหรอ ไม่ใช่สองแต่มีถึงสาม เอาไปเลยของแถมหรอแม่งเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวระเบิดสีอีกแล้ว ระเบิดมันแรงมาก เอ้ยเดี๋ยวไม่เอา โอ้โหอะไรวะเนี่ย มีอีกไหมมีมีมีมุกใหม่ไหม แม่ง หายละ โอ้โหแล้วสะบัดไปทั่วแมป มีมุกใหม่ไหมไหนมุกใหม่อ่ะขอมุกใหม่หน่อย เฮ้ยโอ้โหท่าอะไรเนี่ยโอ้ชิบหายละกู เฮ้ยโอ้โหท่าอะไรวะเนี่ย แกจะอลังไปไหนบางตัวก็ไวซะจนหาจังหวะตีแทบไม่ได้ พี่แกก็เร็วเกิน รวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยมันก็จะทำให้คุณโอดควรตลอดการต่อสู้ว่าแม่งเอ้ยแรงจังวะเนี่ยเฮ้ยให้กูลุกก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนจะเจอเพื่อนที่ก้มหน้าก้มตาเข้ามาในภารกิจที่อุตส่าห์ยิง เอส โอ เอส เอาไว้กะว่าจะให้เข้ามาช่วยกระทืบมอนแต่ภารกิจกูคือให้จับมึงดันตีมันจนตายนี่ ไอ้เหี้ย แม่ง แล้วกูตีตั้งนานกว่ามันจะล่อแร่แสดงอาการให้กูจับมึงฆ่าตายไม่ได้จับแถมไม่ได้ของหาเลยเลยอีเวนขอโทษขอโทษใส่อารมณ์ไปนิดกลับเข้าเรื่องกลับเข้าเรื่องสำหรับผมซึ่งเป็นผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามายังโลกไอซ์บอลได้ไม่นานผมมาพูดเอาไว้ตรงนี้เลยว่าโหดมันวุ่นวายและปฏิเสธไม่ได้เลยครับเกมเขาสนุกจริงๆผมเชื่อว่าต้องมีผู้เล่นเก่าเข้ามาดูแน่และเชื่อว่าคุณคงนั่งขำผมอยู่แน่ๆจากใจผู้เล่นใหม่เลยขอคารวะรุ่นพี่ทั้งหลายที่ผ่านสมรภูมิมาก่อนจริงๆก็แอบสัมผัสอีกภาคหนึ่งมาแล้วเหมือนกันนะแต่ในความคิดส่วนตัวนะส่วนตัวนะครับทุกคนย้ำตัวใหญ่ๆส่วนตัวผมมองว่ามันดูง่ายกว่าภาคนี้เยอะมากเลยอะ่ะคือถ้าคุณไม่อยากเจอทุกอย่างที่ผมเพิ่งพูดมาข้างต้นเมื่อกี้เนี้ยแล้วคุณก็ไม่ใช่คนประเภทที่ผมบอกไปอะ่ะผมว่าคุณหนีไปเล่นอีกภาคดีกว่ามันดูเป็นมิตรกับคุณมากเลยนะในปีไหนๆผมก็เชื่อนะครับว่าเกมมันยังคงเล่นได้ดีสนุกแน่นอนครับรับประกันถึงแม้ว่าผมเพิ่งเล่นได้ไม่นานก็ตามรับประกันจากผู้เล่นจริงและยังเล่นมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ยังคิดที่จะเล่นต่อยิ่งมีเพื่อนเล่นด้วยกันนะยิ่งมันเข้าไปอีก ความรู้สึกของการถูกเหยียบย่ำซ้ำแล้วซ้ำอีก เราก็ลุกขึ้นมาสู้ อัปเกรดทั้งชุด ยุทโธปกรณ์ และขัดเกลาฝีมือเพื่อกลับมาเหยียบย่ำมอนตัวนั้นคืนมันช่างสาแก่ใจยิ่งนัก <laughs> จากนี้ไปตายซ้ำตายซากเท่านั้นจะทรงประสิทธิภาพอ้อแล้วก็สุดท้ายนี้ประชาสัมพันธ์ถึงผู้ชมทั้งหลาย ผมจะไลฟ์ในช่องหากสนใจกดติดตามกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และไลฟ์สดที่จะพาทุกคนไปเล่นในทุกๆเกมที่อยากจะเล่นตามแบบฉบับของผมเอง หากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รู้สึกยังไง คอมเมนต์มาคุยกันได้ อ่านทุกคอมเมนต์เพราะเมนต์น้อยมาก ไปละเจอกัน